ทุกคนครับ อันนี้เราก็มาอยู่ใน map ตบอันนี้นะครับทุกคน Slap Battle เป็นการต่อสู้โดยการใช้อันนี้ค่ะ อุ้ยดีอยู่ดีอยู่ เราต้องอันนี้ให้เอ้ยเพิ่งมี10เอง นี่ไงนะ ใช้ตัวตบใช้ตัวตบ นี่อ่ะ เอ้ย ตบยาว อุ้ยผมได้ไปแล้วหนึ่ง อุ้ยทำไมวิ่งไวจัง ดิ มาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม แปะ เฮ้ย อุ้ยวับได้แปะ แปะ เยี่ยมอุ้ยได้เพชรนอน แปะฮ่าฮ่า แปะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดู แปะ เออ เอออุ้ยเกือบ ไปเคเยี่ยม ไว้ แปะ ได้หนึ่งได้หนึ่ง อืม อืมเออ อะเราจะไปเข้า ลองเข้าไปในการแข่งขันกันนะครับ โอ้ 3 2 1เริ่มได้ มี3คนเอง เออ อือฮึ no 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 no
I feel within me peace.
นี่ตอนนี้เราได้มาด้วย เราได้มาถึงตรงตัวนี้แล้วนะครับ ดับฟี่ ตกนอนหลับ มีอันนี้ด้วย เตรียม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  เฮ้ยโปอ่ะโป มันเป็นโปไป เนอะ No
Oh, you died in slap battles. Garbage. Couldn't be me.
โป อยากออกนะเดี๋ยวออกไปเซิร์ฟเลย เยอะ นอนไม่ทัน What? เว้ย มันติดสโลว์ไปเลย เว้ย อือหือ อุ้ย เฮีย เยี่ยม ไป อ่าฮะ มาดิ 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 เฮ้ย นอนหลับแบบสบายใจ ไอ้โปอะโป มาเข้าใหม่ อ้าว ยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเรากลับใหม่ก่อน
I feel within me
นี่ไง เอ๊ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มาเลยครับ มา อู้ อย่างแรง เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god แข่งขันดีกว่า เราได้มา 100 เหรียญนะ และมีสามคน ไม่ใช่โปรใช่ไหมนะ Three, one, go! วะ เฮ้ย เออ เฮ้ย สวย ยังเหลือ5 คนเหมือนเดิมจ้า มาดิครับ เอ้ยสวย เออ โอ้สวยเอ้ย โอ้ oh no แตกไปแล้วหนึ่ง เออ เออ เยี่ยม เออ สวย เออเยี่ยม มาดิมาดิ ตีหมด เออ ดูเดือดกันมากเลยครับ เออสวยแหวะ no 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 เกือบ เฮ้ย เอ้ย เกือบ เยี่ยม เยี่ยม เออ เออ
I feel within me a peace.
หน้ามันชอบสีเหลืองสีเหลืองทำไม ห่วย มาละ ตัวอะไร เอ้ย โอเคมาละ มาเลย ป่า ป่า มาเลยครับเซียน มา เออ มา เอ้ย เสร็จฉัน เออ อืม แรงพอกันเลยจ้า อืม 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 มีทำ อืม อืมอืม นั่นเขาละ อืม อืม ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเอ้ย เอ้ย อืม ไม่ต้อง ไม่อืม ได้ ดิ อืมอืม อืม อืม เออ no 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 อืม อีกละ อืม มานายเดินช้าอืม นี่ละอืม เฮ้ย อืมอืม การดึง มันคือดึงยังไง เหลืองอ่ะ ดึงคือยังไง เอาตัวเหลืองก่อนเลย อืม ตัว อืม โอเค อืม อืม มาดิ อืม อ่ะอืม อืม เออ เอ้ย มาอีกแล้ว วะ อืม อืม โอ้ เฮ้ยเฮ้ยผ่านอ่ะ ไม่ผ่าน ใครผ่าน โอ้ อยากได้ตึกเฟสแล้ว อือ เจอ มา นายทำ ดูดิ เอ๊ะ อะไรอีกเนี่ย อือ อือ เออตกไปสองเลย ดี อือ อือ อือสวย เอาดิ มาไหม อือ บายบาย อะไรอ่ะ เออ